คลิปนี้ผมจัดทำขึ้นเพื่อให้ลูกๆของผมได้ย้อนกลับมาดู ว่าผมรักเขามากแค่ไหน และผมทำทุกๆอย่างเพื่อพวกเขา แม้พวกเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของผมก็ตาม สิ่งที่ผมทำในคลิปนี้คือการทำกับข้าวครับ มันคือเมนูปีกไก่บนหมักซอส แล้วนำไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ คงจะสงสัยเราว่ามันน่าสนใจหรือมันยากตรงไหน แต่สำหรับผมแล้ว นี่คือสิ่งที่ยากมากๆครับ เพราะทั้งชีวิตของผมไม่เคยทำกับข้าวเลย ผมต้มมาม่ากับทอดไข่ต้มไข่ได้เท่านั้น ผมต้องอาศัยความพยายามอย่างมาก ผมค้นหาสูตรและวิธีการทำที่ดีที่สุดจาก AI ค้นหาซ้ำๆอยู่หลายครั้ง และเริ่มทำทุกขั้นตอนอย่างตั้งใจ ผมใช้เวลากับสิ่งนี้มากกว่า 3 ชั่วโมงครับ เพื่อกับข้าวแค่จานเดียว ถ้าลูกๆดูถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างที่พ่อทำ พ่อแค่อยากเห็นลูกเติบโตอย่างตั้งใจ และมีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่น มีความสุขกับทุกสิ่งที่ลูกทำ เป็นพลังงานบวกในทุกๆเรื่อง เพราะบางครั้งในชีวิตคนเรานั้นจำเป็นต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบเพื่อผลลัพธ์บางอย่าง เหมือนกับพ่อที่ไม่ชอบทำกับข้าว แต่พ่อก็เลือกที่จะทำเพื่อลูก พ่อทำมันอย่างตั้งใจและมีความสุขกับมันมากๆ ทั้งๆที่พ่อไม่ได้ชอบมันเลย เพื่ออยากเห็นลูกได้กินมันแม้ลูกจะคายมันทิ้งในภายหลังก็ตาม สุดท้ายนี้พ่อไม่เคยคาดหวังว่าลูกต้องเป็นที่หนึ่งหรือต้องเหนือกว่าใคร จงเป็นตัวเองที่รับผิดชอบตัวเองได้ และมีความสุขที่สุดก็พอลูก
เธอไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาให้เจอเธอรู้ว่าบนโลกนี้มีเธอคงไม่รักใคร